พรรคภูมิใจไทยเปิดตัวครูพรีมมี่นรเศรษฐ์ชิงเก้าอี้สสเขตสามยานนาวาชูนโยบายการศึกษาเท่าเทียม วันนี้ค่ะรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่ในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคการเมืองกันค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งใกล้วันเลือกตั้งค่ะ แต่ละพรรคค่ะต่างก็งัดกลยุทธ์นโยบายต่างๆในการหาเสียง รวมถึงการเปิดตัวแนะนำผู้สมัครของแต่ละพรรคกันค่ะ และอีกหนึ่งเขตที่น่าจับตามองค่ะสำหรับพรรคภูมิใจไทยคือเขตยานนาวาบางคอแหลมค่ะ ที่ล่าสุดได้มีการจัดเวทีปราศรัยใหญ่ค่ะ ที่ลานกีฬาชุมชนวัดไผ่เงินค่ะนำโดยนายพุทธิพงษ์ปุณกันค่ะหัวหน้าทีมกทมค่ะพร้อมด้วยคุณอนุสรีทัพสุวรรณอดีตเลขานุการผู้ว่ากทมและผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อค่ะที่มาร่วมปราศัยเปิดตัวผู้สมัครอย่างครูพิมมี่นรเศรษฐ์เทียนประสิทธิ์ค่ะว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตสามยานนาวาบางคอแหลมโดยพรรคค่ะได้เปิดปราศัยค่ะพร้อมแนะนำตัวผู้สมัครนอกจากนี้ค่ะยังชูนโยบายในเรื่องการศึกษาออนไลน์ค่ะและการศึกษาที่เท่าเทียมกันเพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีที่มีบทบาทในยุคปัจจุบันค่ะก็เอาเป็นว่าสนามเลือกตั้งในเขตนี้ค่ะก็เป็นที่น่าจับตามองค่ะว่าพรรคภูมิใจไทยจะช่วงชิงเก้าอี้สสในเขตนี้มาได้หรือไม่และการส่งครูพิมมี่ค่ะลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะก็น่าจะเป็นความหวังของพรรคค่ะสำหรับการลงชิงชัยในเขตเลือกตั้งนี้ค่ะ
วันนี้ก็มา
สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการนำเด็ก
ลงพื้นที่นะครับ มาเยี่ยมเยียนพี่น้องในเขตบางคอแหลมยานนาวาก็มีผู้สมัครของทางภูมิใจไทยที่
ที่ออกระบบไปไปเรียนที่จบกลับเข้าไปเรียนที่จบนะครับหรือแม้แต่การเปลี่ยนเป็นกองทุนยืมเพื่อการศึกษา
ก็ทำพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็เราได้รับทราบถึงปัญหา
ลดดอกเบี้ย นะครับลดอัตราเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้
ของพี่น้องแถวนี้มาตลอดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่
สิ่งที่สามารถจะทำได้มีสองแบบครับ
พี่น้องประชาชนในในกลุ่มโซนนี้เนี่ย
แบบแรกทางแรกครับ
ได้ได้ต้องการการแก้ไขปัญหา
พ่อแม่พี่น้องชาวยานนาวาชาวบางคอแหลมชาวชุมชนวัดไผ่ปูพิมมี่เข้าสู่สภา
ภูมิใจไทยเนี่ยเราจัดทำนโยบายโดย เราจัดกลุ่มนะครับที่ให้เห็นถึงปัญหาของแต่ละกลุ่มเพราะเราเข้าใจว่าแต่ละกลุ่มโซนของกรุงเทพเนี่ยมีปัญหาและความแตกต่างในเรื่องของการแก้ไขเนี่ย
วิธีที่สองที่จะสามารถทำได้ นั่นก็คือเลือกพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล
ต่างกัน เหมือนกันในพื้นที่นี้ก็เหมือนกันมีหลายเรื่องที่เราต้องเร่งทำและเป็นเรื่องระดับรัฐบาลนะครับที่จะต้องมาผลักดันให้เกิดขึ้นจริงหลายเรื่อง
สองสิ่งนี้ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแก่ลูกหลานเราในอนาคต
เราเข้าใจถือว่าพื้นที่นี้
การศึกษา จะช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้เป็นอย่างดี
เป็นพื้นที่ชั้นใน นะครับก็มีหลายปัญหาเรื่องความแออัดในเรื่องของเอ่อความเป็นอยู่ปากท้องต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาหรือแม้แต่กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเป็นกองทุนยืมเพื่อการศึกษาสิ่งเหล่านี้ภูมิใจไทยพูดแล้วต้องทำให้ได้ครับผมขอบคุณครับ
เราก็แบ่งกลุ่มนโยบายของพรรคภูมิใจไทยในกรุงเทพเนี่ยให้ลงไป ในแต่ละกลุ่มเขตซึ่งแตกต่างกันไปเราเป็นพรรคเดียวนะครับ ที่เราทำนโยบายแบบนี้เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยนำไปสู่การปฏิบัติจริงๆทางของการแก้ไขปัญหาความหลากหลายในความคิด
ที่เข้าใจในพื้นที่กรุงเทพจริงๆแล้วก็เข้าใจถึงปัญหาและพร้อมที่จะ
ก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเรา เราเชื่อใน
พาพวกเราแก้ปัญหาไปด้วยกันนะคะ
ความคิดและความ สร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ที่ทันสมัยนะครับจะเห็นว่าผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ท่านผู้นี้ก็คือดรณรงค์ดวงแจ่มฟ้า อดีตผู้อำนวยการเขตหลักสี่และประเวศค่ะ
มีความหลากหลายมากแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ย
ขอเชิญคุณณรงค์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าภูมิใจไทยเราเราพร้อมจริงๆทั้งนโยบายและตัวผู้สมัครครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์อะไรนะครับเป็น
และบางคอแหลมยานนาวาที่ รักทุกท่านครับ
หลักคิดและเป็นแนวทางที่พวกเรายึดมั่นมาตลอด
ผม ดรรงค์ดวงแจ่มฟ้า
ในส่วนของกรุงเทพ
อดีตนะครับ
พรุ่งนี้ผู้สมัครทั้งสามสิบสามคนและผู้บริหาร
เป็นเลขาสำนักงานศึกษา รวมโรงเรียนทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบเจ็ดโรงเรียน
เราก็จะไปสมัครตั้งแต่เช้านะครับเราก็ไปพร้อมกันด้วย
นะครับ วัดไผ่
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่
รถเมล์ไฟฟ้าอี วี นะครับ
ผมได้ดูแลอยู่
เพราะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ทำให้กับคนกรุงเทพมาแล้วนะครับเรามีรถเมล์
ในตอนนั้น ตอนนี้ผมเกษียณแล้ว เกษียณ เมื่อตอนที่เป็นผู้อำนวยการเขตประเวศครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีวี วิ่งอยู่ในกรุงเทพตอนนี้หนึ่งพันสองร้อยคันสีน้ำเงิน ถ้าพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพจะเห็นได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นั่นก็เป็น นโยบายและเป็นการผลักดันของ
ในสิ่งเหล่านี้ผมรู้ดีว่า
พรรคภูมิใจไทย
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
นะพรุ่งนี้เราก็จะนำรถเมล์พร้อมผู้สมัครเนี่ยไปด้วยกัน
การศึกษาของ บุตรหลานของพ่อแม่พี่น้องครับ
เห็นว่าแม้กระทั่งเราไปสมัครเนี่ยเราก็ยัง
อนุบาล จะต้อง
คิด นะครับเราก็ผลักดันแล้วก็ชัดเจนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผลักดันให้กรุงเทพมหานครเนี่ยได้
ได้รับ สิทธิพิเศษเท่ากับ ทุกๆคนเช่น
มีมลพิษที่น้อยลงพีเอ็ม
อาหารกลางวันต้องฟรีครับ
สองจุดห้า อย่างที่มีปัญหาเนี่ยก็น้อยลง
และครู
อย่างน้อย พวกเราจะเป็นผู้แทนจะเป็นตัวแทนของคนกรุงเทพ
ที่ดูแล บุตรหลานของท่านต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
ก็ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนถ้าเรายังคิดไม่ได้ทำไม่ได้
สิ่งเหล่านี้นะครับ
แล้วเราจะไปอาสาเป็นผู้แทนคนอื่นได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่พวกเรา
ที่เราจะต้องดูแลเด็กอนุบาลตัวเล็กๆเพื่อ
จะทำพรุ่งนี้ในเบื้องต้นน่าจะเช้ามืดเลยนะครับ
เป็นเยาวชนแห่งชาติในอนาคตเราในฐานะพรรคภูมิใจไทย
จริงๆเรา เรามั่นใจในทุกเขตนะครับเพราะเราเชื่อในพลังของน้องๆคนรุ่นใหม่แล้วเราเชื่อว่าคนกรุงเทพเนี่ย
ขอเสนอนโยบายตรงนี้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาววัดไผ่เงินบางคอแหลมครับ
อยากเห็น ปัญหาของคนกรุงเทพเนี่ยได้รับการแก้ไขอยากเห็นนโยบายอีกหลายๆเรื่องที่เป็นนโยบาย
ขอฝากไว้ว่าครูพิมมี่เท่านั้นที่จะผลักดัน
ระดับรัฐบาลเนี่ย นำไปสู่การปฏิบัติจริงๆแม้ครั้งนี้เรา
นโยบายดีๆเข้าสู่สภาเข้าสู่ถึงตัวพ่อแม่พี่น้องได้ครับ
เราหวังมากทุกเขตลงพื้นที่ กระแสดีขึ้นมากนะครับจากตอนแรกๆที่เราอาจจะยังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงไป
หากพวกเรา ในวันที่สิบสี่ พฤษภาคม
พบปะแล้วก็แลกเปลี่ยนกับพี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ย
กา ยังไม่มีเบอร์วันพรุ่งนี้ได้เบอร์
เราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า การลงพื้นที่ของน้องๆทีมงาน
กาครูพิมมี่ เป็นตัวแทนของท่าน
ตัวแทนของภูมิใจไทยในกรุงเทพทุกคนเนี่ยทำงานกันอย่างหนักแล้วก็ได้รับโอกาส
โปรด เลือกครูพิมมี่เข้าสภาแล้วจะผลักดันนโยบายสิบหกนโยบายให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ
ต้อนรับจากพี่น้องคนกรุงเทพ อย่างดีมากก็คิดว่าในระยะเวลาอีกประมาณสี่สิบวันที่เหลือเนี่ย
นโยบายดีๆทั้งนั้นที่
นะพวกเราก็จะทำงานกันให้หนักเต็มที่
พรรคภูมิใจได้นำเสนอ
นะครับลงไปพบปะพี่น้องให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วก็เชื่อว่าคนกรุงเทพก็จะให้โอกาสภูมิใจไทยในกรุงเทพ
อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่า โครงการ
ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้แน่นอนครับ
เรียนฟรี ตั้งแต่เราไม่ต้องจ่ายเงิน
ผมอยู่มาเห็นตั้งแต่ความเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาทั้งหมดผมเชื่อว่าผมช่วยงานที่นี่ได้นะครับผม
เราจะผลักนโยบายตรงนี้ ให้เป็นนโยบายเรียนฟรีถึงปหก
ความเป็นอยู่ต่างๆจะต้องดีขึ้นนะครับผมเรื่องของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการความเป็นอยู่การศึกษาต่างๆ
ครับ วันนี้ ขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้หากจะเกิดขึ้นได้
จะเข้ามาผลักดันทุกอย่างได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจแถวนี้นะครับผมผมเชื่อว่า
ต้องอาศัย
ถ้าเราได้มีการเข้าร่วมในเรื่องของการศึกษาออนไลน์
แรงใจ แรงเชียร์
ที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับมั่นใจนะครับผมว่าครูพรีมี่นะครับผมนรเศรษฐ์เทียนประสิทธิ์พรรคภูมิใจไทยนะครับผมจะสามารถเข้ามา
จากพ่อแม่ฝากไว้ในอ้อมอกในหัวใจของพ่อแม่พี่น้องด้วย เรา เลือกครูพิมมี่
ช่วยเหลือทุกคนได้นะครับผมแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ครับผม
เข้าไปผลักดันนโยบายสิบหกนโยบาย